กราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เกม palworld แล้วเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ฮะผมจะมาบอกเทคนิคการหาเงินในเกมนี้นะครับแบบง่ายๆเลยครับ คือการที่เรา craft ตะปูไปขายนั่นเองนะครับผมทำไมผมถึง craft ตะปูไปขายเพราะว่าเหล็กมันหาค่อนข้างง่ายครับขุดแป๊บๆก็ได้แล้วใช่ไหมครับเผาแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะผมดีกว่าเราไปนั่งแบบตี monster ใช่ไหมกว่าจะ drop ไอ้ของฟ้าๆไปขายอีกเออนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ craft ตะปูมาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่ดอกแล้วนะครับ มันเรียกเป็นดอกใช่ไหมตะปูนะครับ มาเราไปดูนะว่าขายเท่าไหร่ครับ ผมบอกเลยว่ารวยแน่นอนงานนี้นะครับ ไปเลยครับ ไปหมู่บ้านไหนก็ได้ครับ โอเคเรา warp ไปที่หมู่บ้านเลยครับ แล้วก็ไปขาย เอ็น พี ซี ตัวไหนก็ได้ครับ ที่มันรับขายนะ ที่มันรับซื้อ เออพูดผิดนะครับผม ที่มันรับซื้อนะฮะ ในที่นี้ผมขายไอ้ตัวนี้กันนะครับผม ไป ขายเลยครับ ดูฮะ ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ดอกนะ ดูฮะ นี่ครับสองหมื่นเลยฮะ ใช้เหล็กครับนิดเดียวเองนะครับผมก็ได้เงินสองหมื่นแล้วนะครับผมแล้วเราก็เอาเงินนี้ไปซื้อของที่อยากได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเอาไปซื้อกระสุนนะเพราะว่าผมขี้เกียจครับเองครับมันเปลืองของเออไม่ใช่อะไรอะนะครับเปลืองเหล็ก เอาเหล็กครับไปปูไปไอ้นี่ดีกว่าไปซื้อดีกว่านะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับในคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายครับผม